สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็จะพามาดูรถใหม่ป้ายแดงนะครับ เป็นนิสสัน อัลเมร่า ตัวนี้เป็นตัว EL นะครับ แต่ว่าแต่งเต็มนะครับจัดเต็ม สังเกตได้สเกิร์ต แต่งหมดไป100,000นะครับ รอบคัน ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กนะครับ แล้วก็พร้อมยางตามสเต็ปสติกเกอร์นะครับ ด้านบนก็ wrap ดำนะครับ ตัวนี้ปกติจะเป็นสีนะครับ แต่นี่จะเป็นการ wrap เอา เป็นสติกเกอร์นะครับ แม็กหลังก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกพับเองนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน ด้านในก็ยังว่านะครับ เป็นตัวนี้ก็จะเป็นยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะครับ เพราะว่าด้านในเรายังไม่ได้ไปหุ้มนะครับ ก็จะมีเครื่องเล่นนะครับ เป็นจอ ตัวนี้ถ้าเป็น standard ก็จะเป็นจอธรรมดานะครับ แต่นี่ก็คือเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นจอ ส่วนปุ่มสตาร์ทก็ประมาณนี้ครับด้านใน สวยครับสำหรับรถครอบครัวนะครับผม ตัวนี้ก็ไมกิ๊กกลิ่นศูนย์ก็ยังอยู่อยู่เลยนะครับ <laughs> รุ่นนี้กระจกข้างจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือแรปดำให้เหมือนกับตัวท็อปด้านบนนะครับ ด้านข้างก็จะมีเป็นตัวแต่งครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นครีบฉลามนะครับ ตัวนี้ก็จะตัวแต่งเหมือนกัน ไม่รู้ภาพเห็นชัดไหมเอ่ย แล้วก็มีแรปนะครับ ทำคล้ายๆกับตัวท็อปนะครับ เลียนแบบตัวท็อป แต่ว่ารถไม่ใช่ตัวท็อปนะครับผม นี่ก็จะมีเป็นสปอยเลอร์ เป็นสเกิร์ตหรือเปล่า ถ้าเป็นกระบะก็เรียกแก๊ป ตัวนี้ก็ มีแต่งท่อนะครับทำเป็นท่อคู่นะครับผมไม่รู้ภาพเห็นชัดไหมเอ่ย